มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยรัฐบาลนะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยรัฐบาลงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะกับเลข 3 ตัวนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆดูให้จบเลยค่ะ เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลขเด็ด 2 ตัวค่ะ หวยรัฐบาลนะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับงวดนี้แล้วนะคะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ